เล็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวมันก็เต็มน้ำหยดลง
ครับ อย่างนั้นอย่างนั้น
หยดลงตุ่มวันละเล็กละน้อย
ครับ
เต็มได้ไหม
ได้
อ่าบุญที่โยมสั่งสม
ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ลงตุ่มเลยมันก็หายแวบหายแวบ
เก็บไว้เรื่อยๆเก็บใส่ถังไว้
เก็บไว้เรื่อยๆครับ
เดี๋ยวมันเต็มเอง หิวน้ำอะไรก็ตักขึ้นมากิน
มาเลยจ้ะมาทางนี้เลยโยมมาทางนี้เลยจ้ะ
โยมเห็นพระองค์ยืนตัว
มาเลยโยม
นี่ไหมท่านพระธิเบศยืนไหมเนี่ยโยม
ไหน
ยืนพันทั้งตัวเนี่ยพระธิเบศเนี่ย
ไม่ใช่พระธิเบศตอนเช้ามันหนาว
เออ
อากาศไม่ดีปอดเราไม่ไม่แข็งแรง
ครับ
ก็เลยต้องตรงนั้นเดี๋ยวสักพักแล้วก็ไปถอด
อ้าวโยม โยมติดเสร็จก็ดูเลขหางแบงค์เสร็จแล้วก็ไปเดินไปที่ร้านลอตเตอรี่
เป็นไง
ไปดูที่เลขมันตรงกับแบงค์ไหม้
โอ เสียงโชคเสียงลาภแจกเงินแจกทอง
เผื่อจะต่อยอดไปอีก
เทพพรหมเทวดาแม่นางตะเคียนทั้งหลาย
บางทีก็ไม่แน่หรอก
ทำไมเล่า
เนี่ยเนี่ยต้นตะเคียนต้นเบลเลอร์อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เห็นว่าแถวเนี้ยชอบมาขูดกันเรื่อยอยู่เลย
เนี่ยเนี่ยเทวดาเยอะมากเลย
ถึงตอนเย็น
นะ
<laughs> จ้า ตอนเย็นเมื่อวาน
ลูกบอยจนถึงเมื่อคืนโยม
จ้า
มันถึงหลังจากเราสวดมนต์จบแล้วเนี่ยกินแรงเรา เราสวดจบแล้วเพิ่งมาถึง
เอามา
งานที่แล้วก็ทีละเทศจบแล้วเพิ่งมาถึง
<laughs> เขาก็เป็นอย่างนี้นะทั้งนั้นแหละ
ครับตอนนี้ก็ชักเข็ดแล้ว เอาปะโอ้เนี่ยโยมมายืนอธิษฐาน
เนี่ย อธิษฐานสิ
เอาอธิษฐานไม่รู้จะคิดอะไร
คนละใบสองใบก็อธิษฐานยังไง
อธิษฐานแบบหลวงปู่ดูเลย
เอาไง
ขอให้พบสิ่งที่ดีขอให้มีความสุข
โอ้จบเลย
อธิษฐานเร็วรวยเร็ว
ครับ
อย่าไปนึกนานนะ
ครับ
บอกขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่สิ่งที่ดีขอให้มีความสุข
ครับ
ขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานแล้วจงสำเร็จจงสำเร็จ
ครับ
เอาแค่นี้พอโยม
อย่างนั้นอย่างนั้น
นะ ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีขอให้มีความสุข
โอ้มากันเต็มเลยเนี่ย
ขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานแล้วจงสำเร็จจงสำเร็จ
อ้าว งานเอหิมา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 
อันนี้พุ่มรวมพุ่มรวม
งาน
นะ
มากันโอ้ยนี่พุ่มหนึ่ง
มันมีพุ่มพุ่มแยกด้วยพุ่มรวมด้วย
สาธุเอาเจ้าภาพไปไหนเนี่ยเจ้าภาพมารับที
เอา เอายางยางก็ไม่ได้แห่
เอาเหรอ ไม่ไม่
เดี๋ยวเขาจะไปแห่ก่อน
เอาเหรอ
เออ
อ๋อ
ครับเขาจะไปแห่ก่อน
เดี๋ยวเขาจะแห่
จัดพุ่มไป
ยังยัง